หากซุสคือเทพเจ้าผู้ปกครองฟ้า และโพไซดอนครองท้องทะเล อีกหนึ่งผู้ยิ่งใหญ่ในสามพี่น้องแห่งโอลิมปัส ก็คือ Hades เทพแห่งยมโลก Hades เป็นบุตรของโครนอสและรีอา พี่ชายของซุสและโพไซดอน ในช่วงสงครามไททาโนมาคี เขาได้ร่วมมือกับพี่น้องโค่นล้มไททัน และหลังชัยชนะ ทั้งสามได้แบ่งโลกกันปกครอง ซุสได้ฟ้า โพไซดอนได้ทะเล และ Hades ก็ได้รับอาณาจักรที่เงียบงันและลึกลับที่สุด ยมโลก แม้ชื่อของเขาจะทำให้ใครหลายคนหวาดกลัว แต่ Hades ไม่ได้ชั่วร้ายอย่างที่ใครเข้าใจ เขาไม่ใช่ปีศาจ ไม่ใช่ซาตาน และไม่ใช่ผู้ลงทัณฑ์ เขาคือผู้พิทักษ์สมดุลของชีวิตและความตาย อาณาจักรของ Hades ตั้งอยู่ลึกลงไปใต้แผ่นดิน มีแม่น้ำแห่งความลืมเลือนเลเท แม่น้ำแห่งการสาบานสติกส์ และมี Cerberus สุนัขสามหัวผู้เฝ้าประตูยมโลก หนึ่งในตำนานที่สำคัญที่สุดของ Hades คือการลักพาตัวเพอร์เซโฟนี ธิดาของเทพีเดเมเทอร์ ไปเป็นราชินีแห่งยมโลก เรื่องนี้นำไปสู่การเกิดวัฏจักรฤดูกาล ฤดูใบไม้ผลิและฤดูร้อนเมื่อเพอร์เซโฟนีอยู่บนโลก และฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาว เมื่อเธอกลับสู่อ้อมแขนของ Hades แม้จะดูเข้มขรึม เงียบขรึม และเด็ดขาด แต่ Hades ก็มีความรักที่มั่นคงและความยุติธรรมสูง เขาเป็นเทพที่ไม่ยอมให้วิญญาณคนตายหลบหนี และไม่เปิดโอกาสให้คนเป็นล่วงล้ำเขตแดนของเขาโดยไม่จำเป็น Hades จึงเปรียบเสมือนเสาหลักของระเบียบจักรวาล เพราะในขณะที่เทพองค์อื่นควบคุมพลังธรรมชาติ Hades คือผู้ที่ควบคุมกฎของความตาย และรักษาสมดุลของชีวิตในโลกทั้งสองฝั่ง ฟากฟ้าและใต้ดิน และแม้จะอยู่ห่างไกลจากยอดเขาโอลิมปัส แต่อำนาจของ Hades ไม่มีใครกล้าลบหลู่